ครับ
สวัสดีครับ พบกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะครับ กับ สวนทุเรียนแห่งหนึ่งในประเทศไทยสวนนี้นะครับ อยู่ที่ ตำบลทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิง จังหวัด ตราดนะครับ เราได้มาแห่งนี้มาสวนแห่งนี้มาอย่างไงมาจากไหนใครเป็นผู้แนะนำมาสวนนี้ พบกับท่านนี้ครับ อาจารย์บัญชาครับ เป็นผู้นำให้เรารู้จักสวนนี้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ ครับ อาจารย์ครับ แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมอาจารย์บัญชาสดาวงศ์นะครับ ก็เป็นคนพา อาจารย์มาที่นี่นะครับ
ครับ สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเรา
มาดูสวนแปลงนี้
สวนแปลงนี้เป็นสวน
ทุเรียนครับ
ทุเรียน แล้วเป็นสวนของใครเหรอครับ นี่ครับท่านนี้ครับเจ้าของสวนทุเรียน สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
สวัสดี
ผม
ชื่อ
ครับ
ชื่อคมสันรีละอองครับ
พี่คมสันตรีละออง เจ้าของสวนนะพี่นะ
เจ้าของสวนครับ
เจ้าของสวนด้วยแล้วก็คนงานด้วย <laughs> ดูแลเองนะเขาบอกเป็นคนงานด้วยเลยนะครับ ดูแลเองด้วย ของพี่คมสันมีทุเรียนทั้งหมดกี่ต้นครับสวนแห่งนี้
มี100ต้นครับ
100 ต้น เป็นพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีพันหมอนทองกับกระดุม
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นหมอนทอง
หมอนทองกระดุมมี10ต้น
อ๋อเป็นหมอน
แล้วนอกนั้นมีหมอนทอง
กระดุมมีอยู่10 ต้น นอกนั้นหมอนทองหมด ไปยังไงมายังไงถึงได้รู้จักสามเกลอเวิลด์แพลนท์ครับ พี่คมสัน
ก็มาก็อาจารย์บัญชาเนี่ยครับ
อาจารย์บัญชา
มาแนะนำมาอะไรครับ
นะแนะนำอาจารย์บัญชาแนะนำว่าไงพี่
ก็มาแนะนำการมาสาธิตให้ฟังแล้วกันมาสาธิตมาอะไรเงี้ย
แนะนำ มาสาธิตนะฟัง อาจารย์ทำไมถึงอาจารย์ถึงมาหาพี่คมสันได้ทุเรียนเห็นทุเรียนของพี่คมสันแล้วเป็นไงครับ
มันต้องเล่านิดนึงครับ
ต้องเล่านิดหนึ่งอ่ะเชิญครับ
คือก่อนจะมารู้จักพี่เขาเนี่ย
ครับ
ก็มีพี่คนหนึ่งชื่อบัญชาเหมือนกัน ครับก็คือเขาเป็นญาติกันนี่แหละครับเขาใช้คู่หูแล้วมันดีนะครับ
ของให้ใช้คู่หูมาอาจารย์คู่หูเวิลด์แพลนท์ของเรา
ครับ มันดีก็เลยอยากจะมาบอกพี่คมสันเพราะเห็นทุเรียนพี่คมสันเนี่ยมันป่วย
มันดี มันป่วย
ครับต้นไม่ค่อยสวย
ต้นไม่ค่อยสวยป่วยนี่อาการป่วยเป็นยังไงครับพี่
ต้นเน่าทุเรียน
ต้นมันจะใบ
ต้น
ใบ
เหลือง
ใบ
เหลือง
ใบ
เหลือง
ครับ
ก้านธูป
การทูบรากอะรากเน่าไหม
รากก็มองไม่เห็นข้างล่าง
มันคือใบ
รากมอง
ไม่
เหลือง
ไม่เห็นนะแต่ว่าต้นเนี่ยเยิ้มอะไรแบบ
เห็นครับ ใช่ใช่ใช่
แย่เลยอะ
ครับต้นเน่าครับ
แล้ว ช่วงระยะเวลาที่ใช้รู้จักกับเวิลด์แพลนท์นี่ประมาณเท่าไหร่ครับก่อนผลผลิตรอบนี้ไหมหรือหลังจากเก็บเกี่ยวรอบที่แล้วไปแล้ว
เก็บเกี่ยวรอบที่แล้วไปครับ
อ๋อคือเก็บเกี่ยวรอบที่แล้วแล้วล่ะได้รู้จักกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเรา
รอบที่แล้ว ใช่ครับ
แล้วก็ได้เริ่มลองใช้เลย
ก็เราใช้เลยครับใช้เลยใช้เลย
แล้วเขามาแนะนำเนี่ยทำไมพี่ถึงกล้าใช้อ่ะ
มันคือมันต้องลองอะครับ
มันต้องลอง
มันต้องลองถ้าเกิดว่า
มันต้องลองอ่ะ
ไอ้ยี่ห้ออื่นเนี่ยมันก็ไม่หายไม่อะไรเงี้ย
อ๋อคือเคยใช้ยี่ห้ออื่นมาแล้วแล้วมันก็
ลองเอามาเงี้ยเคยใช้หลายอย่าง
ไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้หาย
ใช่
ทีเนี้ยพี่อาจารย์บัญชามาแนะนำ ชุดนี้คู่หูมหัศจรรย์เนี้ยก็เลยขอลองใช้ก่อนแหละ
พอลองใช้เลย
ว่าจะเป็นยังไง
ครับ
แล้วพี่ลองใช้ในตอนที่ต้นกำลังป่วยคือเก็บเกี่ยวรอบที่แล้วไปแล้วล่ะ
เก็บเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยไปแล้วแล้วมาลองใช้ปุ๊บ
ครับ
พี่ใช้ แบบไหนพี่ใช้อะไรยังไงบ้าง
คือผสมครับผสมราดโคนก่อน
ผสมรากโคนต้นนั่นคือเอากรดอะมิโน1ซอง
ครับ
หรือกี่ซองกับไคโตซาน
ไคโตซาน
1ชุดเนี่ย1คู่เนี่ยพี่ใช้ยังไง
200 ลิตร 200 ลิตรครับ 200 ลิตร
อ๋อ 200 ลิตรนี่ก็ต้องจอยออกไปสิใช่ไหมหรือว่าเราแค่เป็นคนงานมาฉีดเฉยๆ
ถ้าผมถ้าแฟนผมอะเขาจะคล่อง
อ๋อพูดง่ายๆอ๋อ
ตอบได้คล่องเลย
คือพูดง่ายแฟนพี่คมสันเนี่ยเป็นคนผสม
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้อาจารย์บัญชาแนะนำพี่คมสันไปว่ายังไงครับ
ครับ คือครั้งแรกเนี่ยที่มาแนะนำปุ๊บเนี่ยเขาก็เปิดใจเอาทดลองใช้1โปรเลย
1โปรเลย
ครับ1โปรปุ๊บเนี่ยก็บอกว่าอันดับแรกต้องลาดดินก่อนนะครับคือ
ราดดินก่อนราดโคนต้น
ลาดดินโคนต้นลาดโคนด้วยแล้วก็ลาดดินด้วยครับ
ราดโคนด้วยราดดิน
เพราะว่าต้นมันป่วยเยอะมันเน่า
ใช่ต้นป่วยต้นโทรม
มันต้องลาดโคนแล้วก็ลาดดินเพื่อปรับสภาพต่างๆในการกำจัดเชื้อราพวกสิ่งที่มันตกค้างในดินรวมถึงเชื้อโรคเชื้อราที่มันอยู่ในลำต้นในรากเนี่ยครับ
ครับ อืม ครับ อาจารย์แนะนำแฟนพี่คมสันให้ผสมไปยังไงแบบไหนจำได้ไหม
คือนั่นนะตอนนั้นนะคือน้ำสองนั้นเราก็ใช้4ฝา
สีไคโตซาน4ฝา
กับ20ช้อน
กับ กรดอะมิโนเวอร์แพน
คือว่าแผ่นซอง20 ช้อน
20 ช้อน ต่อน้ำ20 ลิตร
200 ลิตร
200 ลิตรอ๋อ 200 ลิตรอ๋อไอช้อนคือช้อนเล็กๆของเราอยู่แล้วใช่ไหมโอเคปึ๊บผสมแล้วก็
ครับผมครับ ช้อนเล็กๆนะครับนะ แล้วก็ให้รา
ราด
ดคือ
โคนต้น
เราไม่ต้องใช้เครื่องปั๊มนะเราให้ใช้บัวราดเลย
บัวราดเลย
ให้ได้โชคเลยประมาณต้นหนึ่ง30-40 ลิตรเลย
อ๋อ
ครับ แล้วก็10 วันครั้ง10 วันครั้ง
พี่ก็เป็นคนไปราดแบบนั้นใช่ราดอย่างที่พี่บัญชาบอกเลยนะ
ใช่ครับใช่ ใช่
พอราดแล้วผมถามหน่อยพี่หลังจากพี่ราดไปแล้วกี่วันกี่เดือนกี่ปีพี่ถึงเห็นการเปลี่ยนแปลงว่า
มัน
มันเกิดการเปลี่ยนแปลง
สักอาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์เดียวพี่เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ใช่แต่ต้องราดบ่อยๆต้อง
พี่การเปลี่ยนแปลงที่พี่ว่าคือ แต่ก็ราดบ่อยต่อเนื่องใช่ไหมกี่ครั้งกี่วันครั้งจำได้ไหมในช่วงนั้นในช่วงที่ป่วยรักษาที่แรกจำได้ไหม
ต่อเนื่อง ครับ ครับ 2 วันหรือ3 วันนะครับประมาณ 3 วัน
3 วันครั้ง3วันราดเลย
ใช่
แล้วพี่เห็นการเปลี่ยนแปลง1อาทิตย์1อาทิตย์ที่พี่เห็นการเปลี่ยนแปลงพี่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างพี่บอกผมหน่อย
ใช่ มันก็รู้สึกว่ามันจะใบเบยอะไรมันก็นั่นดีขึ้นมา
เริ่ม
ใบเหลืองเขียว
ใบจากใบที่เหลืองๆอยู่ก็เริ่มสภาพใบเริ่มดีขึ้นเริ่มเขียว
เริ่มดีขึ้นใช่
เริ่มมันอย่างเงี้ยเหรอแล้วสภาพต้นเหรอพี่เป็นไงมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ต้นมันก็ต้นนี้ถ้าลักษณะมันก็เกือบเป็นเดือนเหมือนกันนะครับถึงจะ
เป็นเดือนอ๋อถ้าต้นเนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือเป็นเดือนแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งที่พี่บอกนี่คือใบเริ่มชัดใบชัดเจนเลยใบชัดเจน
จะเห็นใช่ ใบมันจะเริ่มมันจะ ใช่มันจะแตกใบอ่อนไหม
คือ ที่ราดอ่ะคือถ้าราดดินเนี่ยถ้าใบเหลืองเนี่ยมันจะร่วงก่อน
ใบจะเริ่มดีขึ้น
แล้วมันแล้วค่อยปลีใบใหม่ขึ้นมานะ
ใบจะเริ่มดี
ครับผมโอเคนั่นคือในช่วงเริ่มต้นทีนี้พอพี่คมสันเห็นแล้วว่ามันดีจริงพี่คมสันก็ใช้ต่อเนื่องมา
ครับมัน
ใช้ตลอดเลยครับ
ใช้ตลอดเลยจนทั้งปีนี้จนสุดนี่ที่กำลังออกลูกออกดอกตอนนี้ใช้มาอยู่แล้วช่วงระยะเวลา1ปีที่พี่ใช้มา
นี่ก็ใช้ใช้
พี่เห็นและมีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นเลยที่พี่เห็นชัดเจนที่สุดคือณเวลานี้ใกล้มาเลย
ต้นคือสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ขึ้น
สมบูรณ์ขึ้น
แล้วโรคที่เคยเห็นเคยเป็นล่ะที่เคยเห็นมันเป็นนู่นนี่นั่น
มันก็ จะดีขึ้น
มันดีขึ้นคือไม่มีโรคไหมหรือน้อยลงหรือยังไง
ดี น้อยลงครับน้อย
โรคน้อยลง
ลง
ต้นดีขึ้นแล้วใบแล้วพี่ใบ
ใบก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะครับดูลักษณะดีเขียวสดชื่น
เนี่ยคือมันสดชื่นแล้วถึงลูกจะเยอะมันก็สดชื่นมันก็ไม่ได้ว่า
ครับ
จะโทรมจะอะไร
ใช่
แล้วผลล่ะพี่
เทียบนะเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ปีนี้จะลูกจะดีกว่าสวย
ลูกดีกว่า ปีที่แล้วพี่
จะใหญ่กว่าและสวยกว่า
ติดดีกว่าลูกสวย
อ๋อปีที่แล้วพี่ยังไม่ได้ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์เรา
ยังไม่ใช้
พี่ได้ผลผลิตไปประมาณสักเท่าไหร่100 ต้นอะประมาณสักเท่าไหร่
100 ต้นปีที่แล้วก็ผลผลิตก็ได้สัก
ปีกายเนี่ย
700,000 อ่ะ 700,000
หรือว่าเมียเก็บหมดหรือว่าเมียเก็บหมดอะเมียเก็บหมดแน่ๆอยู่แล้วแต่เรารู้ไหม
แต่ที่นับ ใช่ แต่พอจำได้
เอาพอจำได้นะประมาณ 6-7 แสน
พอรู้คร่าวๆ
ประมาณคร่าวๆคือ 6-7 แสนนะครับแต่ปีนี้พี่ได้ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์มาเนี่ย กรดอะมิโนเวิลด์แพลนท์ไคโตซานเวิลด์แพลนท์แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์หญิงเกษตรใช้ไหม
ครับ ใช่ครับใช้
ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเกษตร
เนี่ยสั่งมาเลย
ใช้มาด้วยใช้มาต่อเนื่องด้วยก็โรยต้นไปตามปกติทีนี้กลับมาที่เรื่องของผลผลิตก่อนว่าปีนี้พี่เห็นแล้วว่าลูกดีขึ้นกว่าเดิมแน่ๆโดยสายตาคาดไว้ได้ประมาณไหม
ใช้ ใช่ ครับ
นับหรือยังเนี่ยร้อยต้นเนี่ยนับหรือยังได้เดินนับลูกยัง
ยังละครับแต่นับคร่าวๆก็ต้นหนึ่งก็มัน30
ยังไม่ได้เดิน ยังไม่ได้
40 50ลูกอะไรเงี้ยเข้าไป
อ๋อต้นหนึ่งก็จะประมาณ 30 40 50 ลูกประมาณเอาเฉลี่ยกลางๆเลย40เฉลี่ยกลางๆเลยต้นละ40อ่ะเฉลี่ยกลางๆ40
ใช่อย่างน้อย ใช่ต้น ครับ แต่ยังถ้าไม่นับไม่ถึง100นะเพราะมันมีต้นตายต้นอะไรที่ไม่ออกก็เหลือสักประมาณสัก60-80 ต้น
80 ต้นโดยประมาณนี่ตายนั่นหมายถึงว่าก่อนที่จะใช้เวิลด์แพลนท์เรามีต้นตายหายไป
ปีกายนี่ไง
อ๋อจากปีกลายเนี่ยมีต้นตายหายไป
มันตายสิมัน ครับมันตายไปก่อน
อ๋อตายก่อนที่จะรักษา
ถ้าไม่เจอคู่หูก็ตายเยอะ
ใช่
อ๋อ
ครับ
ถ้าไม่เจอคู่หูนี่สงสัยมีมากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อพี่คมสันบอกถ้าไม่เจอสามเกลอเวิลด์แพลนท์เราเนี่ยสงสัยจะมีตายมากกว่านี้แน่ทีนี้พอได้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ใช้มาต่อเนื่องก็คือไอ้ส่วนที่ตายไม่รักเรียกรักษาไม่ทันก็เรียบร้อยแต่ไอ้ส่วนที่อยู่ประมาณสัก80กว่าต้นคิดว่าจากผลผลิตที่เกิดขึ้นน่าจะสร้างรายได้ตรงนี้ให้พี่คิดว่าน่าจะได้ ยอดที่มัน
คิดว่าจะมากกว่าปีที่แล้ว
มากกว่าปีที่แล้ว
ใช่
ประมาณคิดเล่นๆดูในสายตา
10 ตันเนี่ย10 กว่าตันอยู่
ฮะมีไหมมีถึงไหม
ก็ นะ
10กว่าตันถึงไหม
น่าจะได้นะ
น่าจะได้
ดูแล้ว
10กว่าตันก็
ดู
เฉลี่ยก็น่าจะเกินล้านอะ
กลมๆเลยนะโลก็ 200
เกินไหม
ถ้าราคาดีก็
ถ้าราคาดีเกินก็เกินเยอะหน่อย
เกินอยู่แล้ว
ถ้าราคาดีก็จะเกินเยอะหน่อยถ้าราคาที่มันไม่ดีก็อาจจะเกินไม่เยอะ
ใช่ใช่
ก็แสดงว่ามันก็น่าจะได้มากกว่าปีที่แล้วแน่นอนกับรายได้
แน่นอนแน่นอน
แล้วในส่วนของต้นทุนของพี่ที่ใช้ในปีนี้ล่ะ เปรียบเทียบกับปีก่อน หลังจากมาใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์เราเนี่ย
ปีนี้จะใช้ต้นทุนน้อยกว่า
ปีนี้ใช้ต้นทุนน้อยกว่า แต่ผลผลิต
เยอะขึ้น
น่าจะได้
น่าจะดี
ดีกว่าอยู่แล้วไม่ใช่น่าจะพี่คมสันลองแนะนำก่อนกับคนที่ได้ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับว่า
ใช่
ถ้าคนที่ยังไม่เคยรู้จักสามเกลอเวิลด์แพลนท์หรือคิดจะรู้จัก
ก็ฝากชาวสวนทุกท่านนะครับ ลองใช้ดูนะครับต้องทดลองอ่ะ
ต้องทดลอง
รู้สึกอย่างที่ว่าเขามาแนะนำก็เราต้องทดลองก่อน
ครับ
ทำมาดีแล้วก็ต้องใช้ ตลอดไป
ของมันนี้ไม่ต้องกลัวใครหลอกครับดูที่ต้นไม้ใช่ไหมพี่ต้นไม้เป็นคนบอกเราได้ใช่ไหมของดีต้นไม้ก็จะบอกของไม่ดีต้นไม้ก็จะบอก
เรื่อยๆใช่ ถ้าไม่ดีต้นไม้ก็โทรมไปแล้วถูกไหม
ใช่ไหม
ใบเบยดูใช่ไหม
โซมหมดเลย นะฮะ
นี่
นี่
ต้นไม้โกหกไม่
ได้แล้ว
เขียวสดแบบโอ้โหใบดีมากเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของ
เป็น
สวนทุเรียนนะครับถ้าใครไม่เชื่อลองเข้ามาดูสวนของพี่คมสันได้ท้ายนี้ครับ อาจารย์บัญชาอยากฝากอะไรให้กับคนที่จะมาดูคลิปนี้บ้าง
ครับก็ขอฝากพี่น้องชาวสวนหรือคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับที่ทำสวนทุเรียนนะครับ หรือผลไม้อะไรก็ได้ครับที่เป็นผลไม้นะครับ ก็อยากจะแนะนำเรื่องของคู่หูมหัศจรรย์หรือเวอร์แพนไคโตซานแล้วก็ปุ๋ยตาหญิงเกษตรของเราเนี่ยนะครับคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราทำผลผลิตปีนี้จังหวัดตราดนะครับจังหวัดจันทร์ระยองนะครับปีนี้มีปัญหาเยอะในการทำผลผลิตนะครับก็คือผลไม้ไม่ค่อยติดหรือติดแล้วก็ร่วงนะครับนะของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมที่มันรวมธาตุอาหารนะครับเวลาฉีดพ่นปุ๊บนะครับ เรา ให้ความสมบูรณ์กับต้นไม้นะครับฉีดใบฉีดดอกฉีดผลได้หมดเลยนะครับนะและอย่างปุ๋ยหญิงเกษตรเนี่ยเราก็สามารถเอาไปใส่ที่ดินนะครับมันจะปรับสภาพดินรวมถึงธาตุอาหาร13ธาตุที่จะช่วยฟื้นฟูระบบดินต่างๆที่มันเสื่อมโทรมรวมถึงระบบ โรคลาบางชนิดที่อยู่ในดินนะครับมันสามารถไปกำจัดไปบล็อกได้เพราะงั้นต้นไม้จะงอกงามนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีขึ้นเพราะงั้นใครที่เคยใช้อยู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยบางคนอาจจะใช้แล้วไม่ถูกใจหรืออาจจะใช้ไม่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นขอให้มี
วินัยในการใช้
วินัยในการใช้นะครับเพราะงั้นถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเอาไปฉีดพ่น 2-3 ครั้งแล้วก็หยุดใช้ไปเนี่ยไม่เห็นผลนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ให้ต่อเนื่องอย่างน้อยสักนะฮะ6 ครั้ง 7 ครั้งนะครับจะเห็นผลทันทีเลยก็ขอฝากไว้ครับสำหรับคนที่ทำสวนเพราะงั้นเราทำสวนเอาเงินนะครับเพราะงั้นปุ๋ยยามีเยอะมากมายแต่เวอร์แพนของเราเนี่ยนะครับตอนนี้ของเราเนี่ยทำมาเนี่ยเพื่อเกษตรกรโดยตรงนะครับอย่างพี่คมสันเนี่ยผมเจอวันแรกๆนะครับสวนเนี่ยแปลงเนี่ยป่วยนะครับพอเราใช้คู่ฟื้นฟูแค่ 2-3 เดือนนะครับจากต้นป่วยต้นโทรมมันก็ดีขึ้นปีนี้ผลผลิตเยอะแยะมากมายนะครับนะผลผลิตดกนะฮะทุกต้นเพราะงั้นวันนี้ใครที่สนใจหรืออยากจะติดต่อใช้คู่หูเนี่ยเรามีสมาชิกมีตัวแทนทั่วประเทศนะครับก็สามารถติดต่อหรือมาดูสวนพี่คมสันก็ได้นะครับยินดีให้คำแนะนำด้วยครับผม
ครับ ครับครับ
นะครับก็ขอฝากไว้นะครับผม
ครับสำหรับพี่คมสันครับย้ำอีกทีครับ ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์เรามา1 ปีต้นไม้ที่พี่เห็นต้นไม้ของพี่ทุเรียนของพี่ ใช้แล้วดีจริงไหม
ดีจริงครับ
ดีจริงแน่นอน confirm นะดีจริงแล้วจะลองใช้ต่อเนื่องอยู่ว่า
จะใช้ตลอด ได้ใช้ไปตลอดครับตอน
จะใช้ไปตลอดว่าปีหน้าจะได้ดีอีกไหมเราติดตามกัน
ใช่ครับเปรียบเทียบกันครับ
ท่านผู้ชมครับ World Class Innovation ของเรามีผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ย เขาเรียกว่า3เกลอเวิลด์แพลนท์นะครับตัวแรกก็คือ กรดอะมิโนเวิลด์แพลนท์ ตัวที่2เป็นคู่หูของเขาครับ เรียกว่าไคโตซานเวิลด์แพลนท์ไคโตซานและตัวที่3ที่จะมาเสริมให้กับ สภาพดินของสวนของไร่นาของเกษตรกรก็คือ ปุ๋ยอินทรีย์ตราหญิงเกษตร3ตัวนี้ครับ3เกลอเวิลด์แพลนท์จะช่วยพืชท่านได้ทุกชนิดไม่ใช่แต่ทุเรียนนะครับใช้แป๊บเดียวรู้ครับต้นไม้จะเป็นคนบอกเราเอง ยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่ออาจารย์บัญชา
ครับ
ยังไม่ต้องเชื่อพี่คมสันครับ ท่านให้ต้นไม้ท่านเป็นคนบอกเอง
ใช่ครับ
ใช้แล้วท่านจะรู้ว่าของเราดีจริงไหมนะครับสำหรับท้ายนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งอาจารย์บัญชานะครับแล้วก็ทั้งพี่คมสันนะครับที่ แนะนำให้บริษัท World Class Innovation ของเรานะครับแล้วก็ รายการ3เกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยได้มาเยี่ยมชมแล้วก็เก็บภาพสวยๆของทุเรียนของพี่คมสันไปฝากให้คนอื่นๆที่เขายังไม่รู้จักหรือยังไม่กล้าใช้หรือยังไม่กล้าทดลองใช้ลองใช้ดูครับแล้วท่านจะรู้ว่าการพลิกชีวิตทางการเกษตรมันมีเกิดขึ้นแล้วจริงๆครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างครับนี่คือสิ่งที่เป็น concept ของผลิตภัณฑ์สามเกลอทางการเกษตรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราทั้ง3คนขออนุญาตกราบลาก่อนเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับผลไม้หรือต้นไม้อื่นๆต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาทุกคนครับสวัสดีครับ
ใคร เร่งต้น